ไอ้เมย์ ไปไปไป พาหนู ปล่อยไปกินอาหารกับแม่อะ ถ้าหนูกินคนเดียวกลัวไม่หมดไหม เมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋า โอเคโอเค เดี๋ยวจะพาหนูไปกิน อาหารกับแม่ โอเคใจเย็นใจเย็น ใจเจ้าว่าสิฮักกัน มาเลย เอา ไป ไป ไปฝั่งนู้นไปหาแม่ ไป เดี๋ยวไป จัดอาหารให้กิน นะครับไปไปไป โอ้ สาวติดแม่สาวติดแม่ ผู้สาวติดแม่ <laughs> วันนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ มาส่งลูกสาวเข้านอนนะครับ แม่ ส่งลูกสาวเข้านอนแม่ก็ให้เดี๋ยวจะให้กิน นะครับ แม่ ทำได้ถอย แม่แม่แม่ แม่ ทำได้ทำได้ ถอยเลยถอย โน้น แม่ ได้ยินไหมน่ะ ได้ยินไหมนั่นน่ะ ถอย เอาเลยถอยเลยเอาเปรียบแม่เอาเลย เอ๊ะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมน่ะ มานี่นะนี่ มากินกับแม่ มากินนี่ เข้าไปฝั่งโน้น ไปฝั่งโน้น มานี่ นะ โตเป็นสาวแล้วยังทำตัวเหมือนเด็ก เอ๊ะ หนูนี่ นะครับ โอ้ โตเป็นสาวทำตัวเหมือนเด็ก วันนี้นะครับ ไม่ได้เปิดนะครับ ไม่ได้เปิดผับนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ โอ้ ท่านรองโทรมานะครับ งานเข้า เดี๋ยวเอาเครื่องโทร ขอโทษขออภัยนะครับ งานเข้าแล้วมี ท่านรองโทรเข้ามีอะไรเนาะ นะครับ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ ครับ ผมเคียวพูดเว้าครับ ครับ อ๋อ ครับ ที่เดิม ครับ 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 โอเค ก็เลย เอาเป็นว่าตรงนั้นจัดให้ไอ้เสือ โอเคครับ ว่าทาง ตรงข้างหลัง ข้างหลังตรงต้นสมสา ครับ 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 เห็นตรงนั้นมี ครับครับครับ นั่นนะครับ ครับ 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 โอเคครับ เดี๋ยวค่อย ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ครับท่าน ครับ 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 เห็นครับ เห็นครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับท่าน <laughs> โอเค โอเคครับ เดี๋ยว โอเค ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะบอกประสานงานให้ครับ ครับ ครับ โอเคครับ โอเคครับ รับทราบ ขอบคุณครับ ครับผม โอเค ขอบคุณครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ นะครับ โอเคครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ได้คุยกับท่านรองนะครับ ท่านรองนายก อบจ. นะครับ ท่านสิทธิศักดิ์ ร่วมพัฒนานะครับ ก็คุยเรื่องแผนการนะครับ งานช้างนะครับ โอ้ เปิดไฟเขียวนะ ตอนนี้เปิดไฟเขียวให้กับซุปตาร์นะครับ หรือยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็เปิดไฟเขียวให้กับควาญเสือควาญสิงห์นะครับ หรือครูเสือ หรือ CEO ครับ ทางซุปตาร์บัวบานนะครับ ก็เน้นซุปตาร์เป็นหลักนะครับ เพราะว่านะครับ อยากให้ซุปตาร์ไปด้วย แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เน้น ณ ตอนนี้คือท่านรองนะครับ อยากให้พี่น้อง FC นะครับ พี่น้อง FC แล้วก็พี่น้องที่รักช้างนะครับ ได้เห็นทางสื่อออนไลน์นะครับ ได้ชมทางสื่อออนไลน์ครับ ทางงานช้าง หรือท่านใดที่อยากมาเยี่ยมมาชมก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เน้นทางสื่อออนไลน์นะครับ อยากให้ทุกๆ ท่านชมงานช้างเต็มอิ่มนะครับ อยากให้ทุกท่านที่รักช้างแล้วก็ชมนะครับ บรรยากาศแบบนะครับ สดๆ แบบถึงพริกถึงผง <laughs> โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับที่ ท่านนะครับ เห็นคำนึงถึง นะครับ แม่ๆใจดีทุกท่านครับที่รักช้างนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ถึงพริกถึงขิง <laughs> โอ้ โอเคครับเมย์จ๋า อิ่มแล้วบ่นั่นไปไหนล่ะหันหน้าไปไหนล่ะ ฮะ น้ำบ้านหนูก็หนูมีอยากกินน้ำบ้านแม่หนูบ่ โอเคครับก็จะบ้านนี้คือให้ควานเขียวบอก ดีโอว่า นะครับ ตรง มากินน้ำเลย มา โอ้บ้านน้ำบ้านหนูบ้านอร่อยกินบ้านแม่ตัวเองเอ้า โอ้หนูนี่ กินจริงกินเล่นอย่างแม่ ฮะ โตเป็นสาวแล้วนะหนู ฮะ ตอนงานช้าง จะมีเห็นสถานการณ์แบบนี้นะครับนี่สถานการณ์ที่แบบ พูดง่ายว่าง่ายสอนง่ายแบบนี้นะครับ สถานการณ์งานช้างรอชมนะครับ โมเมนะครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ <laughs> เราดูรอชมนะครับโมเมเปลี่ยนไปครับ ลางานช้างครับคนละแบบนะครับคนละตัวเลยครับ ยัง โอ้โหดูท้องตั้งแต่ได้กินหญ้ากินนารีนี่ครับดูท้องเธอก็รู้นะครับว่า นะครับ เธอกินได้เยอะนะครับมีหญ้านี้เสริม นะครับมีอ้อย มีหญ้านี่เปียหญ้าหลัก ต้นสับปะรด หลากหลายอย่างหลายอย่างครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะทำให้น้องโมเมครับกินอาหารได้มากขึ้นนะครับ ไหนจะผลไม้อีก ลองมึงเบิ่งบัดนี้เอาแม่สาวกินด้วยบ่แม่สาว แม่ปล่อยวะให้แม่หนูกันด้วย นั่น น้ำ เก็บเอา อิ่มยังแม่ อิ่มยังกลับบ้านกลับที่พักหนูน่ะ ไปกลับที่พัก กลับบ้านแม่ นะครับ ใช่แม่น้องจอยขาหลังไหมคะ นะครับ ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ แม่น้องจอยนะครับ แม่สาวคือแม่น้องจอย แม่แท้ๆ นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็โมเมก็เป็นพี่น้องจอยครับ พี่แท้ๆ นะครับ เป็นพี่สาวของน้องจอยนะครับ โมเมเป็นลูกของแม่สาวนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ นะครับ ถามได้ครับ ไม่ทราบอะไรถามได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สาวอิ่มยัง นู่นโมเมไปไหนแล้วนู่น เม อย่าบอกนะชวนแม่หนีเที่ยวนั่น เม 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 กินหน้าดิ ไม่มี เยอะ come on please ไปใส่ มาทางพี่ เม แยกลูกแล้วเหรอคะ ขอโทษทีครับ ผมแยกได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ได้เดือน เม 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 หนูยังไม่ได้ทำหน้าที่ของหนูเลย เนี่ย มาเก็บนี่ก่อน เม ถอยเลย ถอยเลย ถอยไปเก็บทำหน้าที่ของหนูก่อนนู่น กินแล้วรู้จักเก็บด้วย ฮะ ไป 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 กินแล้วรู้จักเก็บด้วย ไปเก็บตะกร้า เก็บตะกร้ามา เก็บให้แม่ด้วย ได้ยินไหมหูน่ะ เก็บ เก็บเร็ว เก็บเร็ว เก็บ เออ เก็บมา แน่ หอมแก้มแม่อีก อะไร แม่กินเสร็จแล้ว เก็บมา เออ มา มาเร็ว เก็บมานี่ ถอย ใส่เกียร์ถอย ถอยครับ ถอยมานี่ มา แม่กินเสร็จแล้วรู้จักเก็บด้วย หนูมานี่ เดี๋ยวเร็วๆ พ่อจะรีบไปแล้ว พาน้องพาคิม น้องพาขวัญรอแล้ว มา มา เก็บมา เออ มาเนี่ย เอาวางไว้ เนี่ย วางไว้เป็นเพื่อนอยู่เนี่ย เนี่ย ตะกร้าอยู่เนี่ย เนี่ย วาง ปล่อย ปล่อย พอ เหยียบตะกร้าเนี่ย เหยียบ เหยียบ ถอย นี่ มีข้อแลกเปลี่ยนอีก อยากได้อ้อย ไป เก็บไป เอามัดเดียวพอ แน่ เอามัดเดียวพอ ไป เก็บมา มานี่ แน่ เร็วๆ ลีลาอยู่นี่แหละ มา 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 มาเร็ว มาเร็ว มาทางนี้ เม ไปไหนล่ะ มานี่ มา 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 เออ <laughs> อะไรนะ โอเคนะครับ อะไรนะ อีกรอบ มาฟังไม่ทัน หมายความว่าอะไรครับ อีกรอบ หมายความว่าอะไรครับพี่อินครับ โอเคครับ พาน้องโมเมไปหา สามสาวด้วยสิคะ ฮะ สามสาวนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็นะครับ สามสาวนะครับ ก็ ควานเขียวเคย นะครับ เคยพาไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่อยู่จุดนี้นะครับ สามสาวนะครับ สามสาวดาวซิ่งใช่ไหมครับ เพราะว่า กลัวนะครับ เพราะว่าโมเมจะเข้าไปแบบกลัวสามสาวทำเอาครับ ประมาณนั้นครับ เพราะว่าช้างถ้าไม่เคยอยู่ด้วยกันนะครับ หรือไม่ถูกกันนะครับ ก็จะนะครับ เพราะว่าควานเขียวก่อนหน้านี้คือ ตอนที่สามสาวยัง เอ้ย ละอองดาวยังไม่เกิดนะครับ ควานเขียวก็เคยพาแวะไปตอนที่อยู่ใกล้ๆน้องบัวบานครับ ก็เคยพาไปอยู่นะครับ เคยพาไปนะครับ ก็ไม่กล้าปล่อยให้อยู่ด้วยกันนะครับ เพราะว่ากลัวไม่ปลอดภัยนะครับสำหรับน้องโมเมนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วอีกอย่างก็จากนี้ไปหาสามสาวก็ไกลนะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับ ก็คือ จากโมเมไปหาที่บ้านสามสาวครับ จากนี้ก็นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวย้อน ครับ ก็ อะไรแม่สาวอีกไหม เจ้าได้ โอ้ ครับ ครับผม ขออนุญาตให้หญ้าแม่สาวก่อนนะครับ เม ไปไหนอีกนะ เม อิ่มแล้วเล่นตัวแล้วหนูมานี่เลย มานี่ มานี่ ได้ยินไหมอ่ะ เห็นเที่ยวเหรอ มานี่ นี่ มานี่ มานี่ ได้ยินไหม โอ้ อิ่มแล้วก็จะหนีเที่ยวนี่ ดู แม่สาว โอ้ แม่สาว โอ้ โอเคครับ นี่ เมาแล้วเมาอีก หนูอะเมาหญ้านี้แหละ เอ้า วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เอ้ย พรุ่งนี้ก็หมดแล้วนี่ ให้แม่สาวได้ <laughs> เมาแล้วเมาอีก <laughs> มีหญ้านี่นะ สังเกตง่าย สังเกตได้ครับ โมเมจะดูท้องเธอครับ 2 คืนแล้ว โอ้โห กลมมากเลยครับ อิ่มครับ นะครับ ดู ชมท้องเธอนะครับ อิ่ม อิ่มเป็นพิเศษ มีหญ้านี้ครับ ดูครับ ยิ่งกินน้ำไปเมื่อกี้ด้วยดูครับ โอ้โห หนูอิ่มอย่างเงี้ย มีเนื้อ มีหนัง มีน้ำ มีนวลขึ้นอีกเมเอ้ย เออ เริ่มสวยขึ้นแล้วเด้ เริ่มมีน้ำมีนวลเด้เขา นะเม <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ <laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกๆ ท่านครับ ที่เอ็นดูแล้วก็เมตตานะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ที่เอ็นดูเมตตาน้องโมเมนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ หนึ่งไลค์ก็หนึ่งกำลังใจ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เมจ๋า จ๋าหน่อยครับ เม เมจ๋า เมจ๋า เม <laughs> แอมดีเนาะ อร่อยดีเนาะ